โอ้
อืม
โอ้โอ้
จบออกไม่ทัน เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวโอ้โอ้เหี้ย
เหี้ยมันโดดมาทำไมวะเบลเวต The fuck โอ้
ไม่รู้
โอ้
โอ้สวยสวย
เกมมันเดือดว่ะ
เข้ามาดิ อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยล็อกสวย เหี้ย โอ้ยซอส
ไม่มีคนเอาหรอนึกว่าจะเอา
แตกก่อน
ตึงอะ
เออดิ
ไม่มีคนสนใจวะไม่มีคนสนใจกูโคตรดีเลยเหี้ย
โอ้สายออนมันจะฆ่ากูไหมเนี่ย เอ๊สายออนไม่ฆ่ากูวิ่งไปนู่น
เหี้ย quadra kill แล้วอะ
งงแต่ก็โอเคเอ๊ะเอาไหมกูเตะออกมาให้
เอาแต่เลยเพื่อน
เฮ้ยกูแฟดไปไหนเนี่ย อะไรละ เออสวย <laughs> ไอ้เหี้ยไซออนแม่งเล่นยากสัตว์อะเกมนี้กูบอกเลย แม่งตายแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตหลังความตายต่อไอ้เหี้ยแม่งโดนสตัน
เออแม่งไปทำบุญมา
<laughs> ไอ้สัตว์ ทำบุญก็ได้แล้วไม่เกิดใหม่แล้วไงไม่ต้องมาเป็นวิญญาณเล่ร่อนไล่ต่อยคนอื่นเขา
ไปแล้วใครวะน่ะนบ
กูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
พยายามแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องมองอะไรเอ้าเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยมันหม่ง นี่มันยังโดนอีกเหรอวะ
timing ยังอยู่
มันแป๊กไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อย่าพยายาม
อ่านได้ไอ้เหี้ยมันยังหม่งได้เหรอเมื่อกี้มันหม่งแป๊กไปแล้วนะ
ใช่เลย
งงเลยสัตว์
กูยังคิดอยู่เลยเนี่ยกูเคยเล่นมาก่อนกูเมนมาก่อนเนี่ยว่ามันต้องแบบไม่ทัน
เมน เออกูได้ โอ้ปอมตีกู
โอ้โอ โอ้โอ
กูช่วยมึงอยู่
โอ้เมื่อกี้ว่ากูกด exhaust ไปแล้วนะ
กะจะไม่เตะแล้วนะเนี่ย ทีเดียว ทีเดียวเออ เซฟการ์ด โอ้ พกไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งเดินอ้อมไปไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะกูได้ของ2ชิ้นแล้วทั้งหัวรองเท้าไอ้เหี้ย แต่เดี๋ยวจะรองเท้าเกาะดีกว่าเกมนี้แม่ง AD เยอะ โอ้แดม
สามตัว
สวยจัดหาเฮีย ไม่ได้เล่นหรอกไซออนอะชีวิตหลังความตายโอ้ได้วะได้หน่อยนึงวะ
เอ้ยไม่มันตีกูได้ไงกูอยู่อ๋อเหี้ยคีบเข้าป้อมไอ้คีบเข้าย่าไอ้สัส
มันน่าจะวอร์ดไว้
เออเลย
ไม่โดนแปะบอลไม่โดนเลยเกมนี้เฮียโคตรมั่วเลย เลยไม่ค่อยเป็นด้วย โดน
ไม่ต้องไปไหนอะอยู่ไงล่ะ
ไม่ต้องโอ้เหี้ย
ไม่ต้องรับสายอะ เดี๋ยวนะใครมันออกไปไหนปะวะ
แม่งเอ้ยมีสไลด์อีก โอ้โหกดไอ้นี่ไม่ได้ safeguard ตายไหม เลเซอร์โอ้โหแฟดหลบอีก โอ้ยตัดได้ไหมนะ
โอ้โอ
ไม่มีทางให้ skill ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยแปะบอลที่นี่โดนเลย
อะไรไปยังวะ
ไปแล้วมั้ง โอ้โหเหี้ย
โอ้แฟดเหลววะเหี้ย
ต้องแฟดแล้วล่ะ
กลัวตายขนาดนั้นนะพี่
ไม่แฟดก็โดนอ่ะ เฮ้ยรถไฟมา โอ้
อ้าวมันชนอะไรไปปะวะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะชน อันติไม่น่าจบไวขนาดนั้น โอ้เฮียมั่วสัตว์ เฮ้ยโหยถ้าเมื่อกี้รักค่าที่นั่นได้นะกูไม่ตายแล้วรอดแล้ว โอ้โหโอ้โหโดน
มาห้าโหเหี้ยบังกูบัง
คม อยากซุ่มฆ่าใครสักคนหนึ่ง โบ๊ะ <laughs> ไอ้กูเก็บพยาบาลกัน ตัดกำลังมันยานิสัยไม่ดีเฮียมาเก็บพยาบาลคนอื่นนะเฮียเอ้ย
เดี๋ยวนี้ ในตัวเกมหลักก็ยังมีคนเล่นเซราฟีนอยู่ปะวะ
หมี มันคือโซน่าอัปเกรด
นั่นน่ะดิ เอากันแล้ว ไม่อยากได้หม่งเนี่ยโอ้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 ย
อ้อไม่โดน เวง
นี่เราไม่แย่งกูอีกว่ะ
<laughs> กูต่อยดอกแรกมันจะคลีไงเพราะถ้ามันคลีสองดอกมันกลายเป็นคลีคลี
เออครับ
ครับผม
อีกทีครับ
มันเกิดแล้วว่าไอ้อ้วนสองตัวมันเกิดแล้วไม่อ้วนตัวเดียวเฮ้ย โหปลาบอลอย่างสวยกูอะ กูไม่ต้องมอง
อ้าวจะโดนตัวนึงอ่ะ
โดนแต่แม่งกดไอ้นี่มันกดพ่นไฟพอดี ลากกูมาช่วยมึงแล้ว safeguard เดี๋ยวกูตั้งตัวก่อนกูหามุ
วิ่งมาวิ่งมา
มปลาเฮียลูเชียนก่อน
จุกจุกเรียบร้อย
กูไม่ดูดเลือดไอสัตว์กูไม่ดูดเลือดไอ้อ้วนหึ ไอ้เหี้ยเจียลากูโอ
เฮ้ยกูได้อะ
้
ลาดกูเหี้ยโอ้ยแม่กูใส่ skill เยอะขนาดนี้บอกกูลา จบอะ
น่าเบื่อว่ะ
ใส่ลายกู
อยากข้ามว่ะ
อ๋อ เหี้ยแม่งสไลด์หนอนมาหากูเหี้ย
โอ้เฮีย safeguard ไม่ได้ดู stun ยาวๆเลย เอาเลยดีวะเอาดีดีวะอยากเล่น <laughs> กูปาบอลโคตรแม่นเลยเกมนี้
อะไร
อ้าว ยี่นี่อะไรของมึงเนี่ย
โอ้กูโดนลุมกินโต๊ะ
โอ้ shit กำลังไป โอเค ได้เรื่อง เฮีย12 นาทีสัตว์ คิด ไม่ติดบูลลี่ไงเฮีย หมายว่าเด็กเล่นเกมไม่ได้วะ
โอ้
ทำไมต้องว่าน้องเป็นเด็กด้วย บันไลแล้วกูว่า
เรือฟิล์มไม่ค่อยหนุกเลยเว้ย
กูตายแล้วล่ะ อ๋อไม่ทัน กระป๋องเป๊ปซี่ ล็อกอีก เฮ้ยกูจะถึงมึงในอีก20 วิ ลดเหลือ10 วิแล้วเพราะกูว้ามา อดทนไว้มึงกูมาแล้วกูบังให้
สวย โอ้โอ้โอ้พยายามจะโป้งนั่นไงเหี้ย เฮ้ยทำไมกูมีโปโลอยู่บนหัววะ
อะไรมันติ๊กให้ถอยอะไรวะ ตัวอะไรวะ
ว่ามันมีคนอยู่ข้างใน กูเห็นเหมือนกัน
เฮียลูเชียนแม่งยิงกูฟรี ไม่ฟรีแล้วล่ะกูชกไอ้เหี้ย ได้เรื่อง <laughs> ได้เรื่อง easy ไอ้เหี้ยเอ้ย ARAM มึงยัง
เอาซะหน่อยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย นิสัยไม่ดีไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนี่ เออโอ้ยเหี้ยดูลูกซองกำนันนี่ <laughs> easy เฉยไอ้เหี้ย